อืม น่าจะผมจริงแหละมั้งสวย
สวยแล้วแก
เนี่ย
แบบ อุ้ย โอ้
แต่ฉันอะเคยเจอเธอในหนังนะ
ฉันบอกว่าฉันก็ไม่เคยเจอเธอในหนังเลย
ฉันบอกว่าฉันอะเคยเจอเธอในหนังนะ
แต่ฉันก็ไม่เคยเจอเธอในหนังเลย
เออช่างมันนะว่าแต่เธอชื่ออะไรนะ
พันห้าไม่พอแล้วมั้งหมื่นห้าเลยมาหันมาดิ
มียาพิษหรอ
ไม่มี
เชื่อใจได้ไหม
ได้
พวกเธอน่ะเชยมากเลยนะ ทำไมไม่เอาต๊อกบกกีมาให้ฉันกิน
ฮะตะบกีหน้าตาเป็นไงวะ
ต๊อกบกกีคืออะไรอ่ะ
ก็มีคนมาแกล้งอะอารมณ์เสียนิดหน่อย
เดี๋ยวให้ฉันไปจัดการให้เอาไหม
ได้ ฝากจัดการเพื่อนมาด้วยแล้วกัน
โอเคเลย โกโกวาปะทะเวนส์เดย์ การแต่งกายโกโกวา
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงแบบเหมือนหุ่นยนต์อ่ะว่าปะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มีคนคอมีคนคอสเพลย์เป็นโกโกวาด้วยเหรอ
นี่น่ารักมากค่ะ
โหนี่เช่าชุดจากไหนอะคะ
ชุดสวยนะคะเนี่ย
ชุดเหมือนมากเหมือนในหนังเลย
ชุดเนี้ยมากเลยอ่ะดูสิ
โอ้ชุดงานเรียบมาก
เนียบมากโอ้โห
อันนี้วิกวิกหรือเปล่าวิก
อืม น่าจะผมจริงแหละมั้งสวยแล้วแก แบบ
อุ้ย โอ้อันนี้ก็ไม่ใช่แล้วเนี่ยทำไมแรงเยอะขนาดนี้เนี่ย
หลังเกือบหักอ่ะ
การแต่งกายเวนส์เดย์
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเวนเดย์ นี่เธอเปลี่ยนชุดใหม่เหรอ
ก็ไม่นะฉันใส่ชุดนี้ตั้งนานแล้ว
จะใส่ชุดไหนก็เชยอยู่ดีอ่ะ
กล้าดีมาว่าชุดฉัน อย่าให้เจอแล้วกันรอบหน้า
การเดินโกโกวา การเดิน เวนส์เดย์ เวลาพูดโกโกวา
หายไปไหนหมดแล้วเพื่อนเนี่ย ไปไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยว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  นี่เธอหน้าคุ้นๆนะโอ้โห หน้าคุ้นๆเหมือนที่เจอในหนังเลย
แต่ฉันไม่เคยเจอเธอในหนังเลย
แต่ฉันอะเคยเจอเธอในหนังนะ
ฉันบอกว่าฉันก็ไม่เคยเจอเธอในหนังเลย
ฉันบอกว่าฉันอะเคยเจอเธอในหนังนะ
แต่ฉันก็ไม่เคยเจอเธอในหนังเลย
เออช่างมันนะว่าแต่เธอชื่ออะไรนะ
ฉันชื่อ ยองฮี
ไม่ใช่ที่คนไทยเขาเรียกกันอะ
โกโกวาคิมิซึนิดา
เออชื่อนั่นแหละเธอดังมากเลยเนี่ยเจอคนดังเราโอ้โหโคตรโชคดีเลย
แต่ฉันต้องไปก่อนนะ ฉันไม่ว่างมาคุยอะไรไร้สาระ
โอ้โห แรงกว่านั้นเนี่ย
เวลาพูด เวนส์เดย์
เจ็บเลยอะโดนไอ้ไอ้ตุ๊กตาเลยนั่นอะ
บ้า
เจ็บเลย เฮ้ย
นั่นมัน วันจันทร์
วันจันทร์
เอ้ยวันอังคารเอ้ยวันพุธเอ้ย
เออใช่แล้ววันพุธแหละ
โอ้ โอ้ยเฮ้ย
วันจันทร์เราไม่ได้เจอกันตั้งนานแน่
เออวันอังคารเนี่ย
ไม่ได้คุยกันตั้งนานเลยเนาะ
สวยขึ้นเยอะนะ
ฉันไม่มีเรื่องอะไรพูดกับพวกเธอ แค่เรียกชื่อฉันยังผิดเลย
เราก็รู้แหละแต่เราแค่แกล้ง
เราแค่อยากคุยด้วยอ่ะไม่ได้หรอ
แต่ ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับพวกเธอ
เอ้า
วันนี้
วันมาฆบูชา
เวลาโกรธโกโกวา
เธอแหละ
คนหยิน ไปเรียกเขามาค้าบูชาเห็นไหมโกรธเลยเรียกก็ผิด
อะไรของวินเดย์อะ มาฆบูชาเวอร์
เฮ้ยโกโกวาที่มันผลักพวกเราอ่ะ
โอ้ โอ้
หลังเคล็ดเลย
นี่ เฮ้ย
หยุดอย่าเพิ่งไปจะไปไหน
เมื่อกี้เธอผลักเรารู้ปะเจ็บมาก
เนี่ยหลังยังไม่หายเข็ดเลย
เธอต้องรับผิดชอบ
เออจ่ายค่ารักษามาด้วยพันห้า
คิดว่าคอร์สแล้วเจ๋งมากเหรอ
พันห้าไม่พอแล้วมั้งหมื่นห้าเลยเอามา หันมาดิ
เวลาโกรธ เวนส์เดย์
แล้วลมไหนเนี่ยมานั่งข้างเรา
ไม่มีอารมณ์ก็เลยมานั่ง ขี้เกียจไปเรียน
เธอก็แบบนี้แหละ ขี้เกียจเรียนแถมยังทำตัวแปลกอีกด้วย
เธอพยายามทำให้ฉันโกรธเหรอ
เธอโกรธมันด้วยเหรอ
โกรธเป็นสิ อยากเห็นปะล่ะ
ลองดูดิ
ยืนขึ้นดิ
แล้วจะทำไม อ๋อ โอ้ย
โดนแกล้งโกโกวา
พีทมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว
ตามแผนเลยโอเค
หนึ่งสองสาม
โดนแกล้งเวนส์เดย์
ต้องแก้แค้นให้ได้
นี่อะไรอ่ะ มุกนี้มันเก่าแล้วนะ
โห
เมื่อเจอโดรนโกโกวา
เอออะไรกูว่าโดนแน่ กินไม่ได้หรอก เฮ้ยเฮ้ยมันเห็นแล้ว โดนปล่อยไว้ก่อนแล้วกัน
เมื่อเจอโดรนเวนส์เดย์
ขวาเสียวขวาได้ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ ตลกเหรอ
ตลกสิ เวนเดย์กลัวโดน เฮ้ยเอาไปไหนเอา จำไว้นะเวนเดย์
อาหารโกโกวา
มานี่มาเลยมากินอาหารกัน
เนี่ยอร่อยมาก
อร่อยมากเป็นบะหมี่เกาหลี
ลองกินดูเดี๋ยวป้อน
คำใหญ่เลยเธอคำใหญ่ มาม
เห็นไหมกินได้
ได้
ขอบคุณมากเลยนะ
พูดกันแล้ว แล้วอร่อยปะ
อร่อย
เออเธอเคยกินมาก่อนหรือเปล่า
เคยกินสิที่ประเทศฉันดังจะตาย
จริงเหรอ
พวกเธอน่ะเชยมากเลยนะ ทำไมไม่เอาโต๊กบกกีมาให้ฉันกิน
ฮะต๊อกบกกี หน้าตาเป็นไงวะ
ต๊อกบกกีคืออะไรอ่ะหรือว่าป๊อกกี้อ๋อได้ได้เดี๋ยวฉันแปลมาให้
สงสัยต้องพาพวกเธอไปอยู่เกาหลีสักเดือนแล้ว อาหาร เวนส์เดย์
โคตรหนักเลยว่ะ
เออไททัน ว่าแต่อันนี้มันคืออะไรวะ
ไอ้นี่เหรอ ขยะขยะอย่าไปสนใจเลย
เฮ้ยแล้วมันมันดิ้นได้ด้วยวะ
ขยะเคลื่อนอ่ะ
ฮะเป็นไม่ได้เหรอเดี๋ยวมาดูดิ
เฮ้ยอย่าไม่ให้เว้ย
เอามา
เฮ้ย
เฮ้ยปล่อยฉันได้แล้วฉันไม่มีเวลามายุ่งกับพวกเธอนะ
เออเออเราเราเราไม่ได้จะทำอะไรเธอเลยนะนี่
เห็นบอกขยะไง
เรา เราแค่จะพามาขึ้นมานั่งนี่เราแค่จะพาเธอมาหาอะไรกินไงพามาที่นี่แหละ
หาอะไรกิน
ใช่
แล้วจะเป็นต้องพาเราใส่ถุงทำมาเลยเหรอ
ใช่ไงเพื่อความรวดเร็วเธออาจจะเดินช้าเราก็เลยหิ้วมาเลยเดี๋ยวเราอ่ะไปเอาอาหารฝรั่งที่เหมาะกับเธอมาให้ เราก็ดูนะ
เฮ้ยเราขอกินด้วยดิ
นี่ไงมาละ
แซนด์วิชเหรอ
เฮ้ยรู้จักด้วยเหรอ
ของพื้นบ้านขนาดนี้ก็ต้องรู้จักแหละ
เฮ้ยพื้นบ้านก็ต้องกินที่พื้นบ้านสิ
ฮะ เธอเล่นมุกเหรอ
แอบใส่ยาพิษเข้าไป
อะไรพิษๆนะ
ไม่ใช่เออแซนด์วิชไง
อะไรนะ
ฮะ บอกว่าแซนด์วิชนี่อร่อยมาก
ยาพิษเหรอ
ไม่ใช่ อะไรคือยาพิษไม่รู้จักอ่ะ
เครื่องดื่มโกโกวา
อุ้ยนั่งก่อนนั่งก่อน
คือป๊อกกี้พวกเราไปหามาแล้วอ่ะมันไม่เจอมันไม่ใช่อาหารเกาหลี
เนี่ยพวกเราเลยซื้อน้ำพริกโซดาให้
มาเราว่าพวกเธอน่าจะชอบแน่เลยอ่ะเครื่องดื่มแบบเนี้ย
เย็นมากอ่ะแกะเลย
แกะให้ฉันหน่อย
ได้ อร่อยปะ เป็นไงบ้าง
อร่อยมากพวกเธอลองกินดู
กินเลย
อืมอร่อยจริงๆด้วยอ่ะ
อืมอร่อยจริงด้วย
ตอนนี้ฉันต้องไปแล้วเพราะมีคนจะจ้องเล่นงานฉันอยู่
เออแล้วเธอก็เรียกผู้ช่วยของเธอดิ
ใช่ผู้คุมอ่ะอืมผู้คุมชุดแดงอ่ะ
ไม่ต้องห่วงฉันเขากำลังมา
เครื่องดื่มเวนส์เดย์
อิ่มละ
อย่าเพิ่งอิ่มดิ นี่
อะไรอ่ะ
อเมริกาโน่ที่เธอชอบไงไม่ใส่นมไม่ใส่น้ำตาลเราดูหนังมาเราจำได้
ของโปรดฉันฉันยอมกินก็ได้แต่ มียาพิษหรอ
ไม่มี
เชื่อใจได้ไหม
ได้
ฉันไม่เชื่อเธอลองกินให้ดูหน่อยสิ
กินเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกินก่อนกินฉันออกก่อน
ไม่เอา
รสชาติเป็นยังไงบ้าง เฮ้ยมีพิษเหรอเฮ้ย
เปล่าเราแกล้ง
ผู้ช่วยโกโกวา
มาแล้วเหรอผู้คุมสี่เหลี่ยม ไป ไปจัดการมันดีกว่า ไปล่ามัน นั่นไงมันยืนอยู่ตรงนั้นจัดการมัน
เฮ้ย อะไรวะนั่น
จัดการมัน
อะไรวะน่ากลัวจัง
ผู้ช่วยเวนส์เดย์
อารมณ์เสียเป็นอะไรอะเวนส์เดย์
ก็มีคนมาแกล้งอะอารมณ์เสียนิดหน่อย
เดี๋ยวให้ฉันไปจัดการให้เอาไหม
ได้ฝากจัดการเพื่อนมาด้วยแล้วกัน
โอเคเลย
พอเลย
สองคนนี้นี่เอง
จอดก่อน เหนื่อย เออเอา โอ้โหกินหมดยังวะโหหิวเหมือนกันนะเว้ย
เออจัดหัวฉันทำไมวะไอ้ตัน
ใครจับวะ
โอ้ยดึงผมฉันทำไม
เรายังไม่ได้ดึงเลย
โอ้ยจี๊บ
ไอหมีนี่ดูดิเราไม่ได้ดึงเลยเนี่ยมือเราสองข้างเห็นไหม
โอ้ยเราจะดูได้ไงล่ะเนี่ยเราดูบนฟ้าได้อย่างเดียวเนี่ยนายดึงหัวเรา
นี่ยังไม่ได้ดึงเลย
เห็นแล้ว
เออ
แล้วใครดึง
แล้วใครดึงนายวะเฮ้ยไอหมีไอหมีหัวนายหัวนายเฮ้ยไอหมีโอ้ยช่วยด้วยไอหมีเออหามาดู
ไหนเฮ้ย
เฮ้ย
กินด้วย
เฮ้ย
กินด้วยกินด้วย
โอ้ยโอ้ย
ไป
เฮ้ย
โอ้ยอย่าจับก่อนไง
เฮ้ยเว้น
กลัวมากเลยน้องพยายามใกล้เกิน
เฮ้ยวันจันทร์ เราไม่ได้
บัวอย่ายิ้ม
พี่บัวอย่ายิ้ม
แต่มียาพิษหรือเปล่าเราจะกินไอ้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 ต้นทำทำหน้าแบบ เอาซดแล้วก็ใครตอนนั้น
ฮะ
ไม่บัวซดแล้วก็กำลังจะซดแล้วก็บัวบอกว่า ฉันไม่เชื่อเธอลองกินให้ดูหน่อย ฉันไม่เชื่อเธอลองกินให้ดูหน่อยสามสอง เริ่ม
นั่นไงมัน
วิ่งกันสองคนสามสอง หนึ่ง
โอ้